ใช้ดวงประจำวันหมดแล้วหรือเปล่า
ใช่สงสัยจะใช้ดวงประจำวันหมดแล้วเอาทุกคน โอเคครับวันนี้พี่ก็จะมาสอนหาเจ้า Meg Fang Fang ใช่ไหมอ่านว่า Fang หรือเปล่าไม่รู้นะแล้วก็เนี่ยเจ้า กระดูกซี่โครงนะของเป็ด750นะทุกคน ก็เมกาโดนโดนปรับใหม่นะน้ำหนักเพิ่มเป็น 50,000 นะจากน้ำหนักที่นิดเดียว ที่ที่เราจะหากระดูกคือตรงนี้เลยนะ ก็คือที่เดิมที่เราหานู่นนี่นั่น คนดูโอ้ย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 อย่างดีเลยได้ตัวอะไรมาฮะโอ้ย เดี๋ยวก่อนนะได้ตัวเดียวกันเลย มาโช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 โชโอ้ พี่เก่งจังเลย โอ้เราไม่ได้นะทุกคนเอื้อ เพราะเราจะหานี่ไงเราจะหากระดูกเนี่ยเราปล่อยพวกนี้ทิ้งไปเลย เราจะไม่เอาพวกนี้ จะปล่อยทิ้งไปหมด จะเอาแต่กระดูก มันคือการปล่อยปลาทุกคนนะคือเราทำบาปมาเยอะแล้วทุกคน นะเราทำบาปมาเยอะแล้วนะ เราจะปล่อยมันไปเลย ไปทุกคน ปล่อยมันไป โอ้ยได้อะไรมาติด sparkling ด้วยเอาซะหน่อย ติด sparkling เนี่ยทุกคนมีแสงที่ปลาเห็นไหม เฮ้ย sardine sparkling เอามาทำไมเนี่ยโด โอเคนี้ยกเลิกทิ้งไปก่อน เราไม่เอาปลาตัวใหญ่เราได้บ่อยแล้วไม่อยากได้ เราจะเอากระดูก นี่เน้นหากระดูกก่อนกระดูกสำคัญ เพราะมันเอาไปใช้ทำเบ็ดได้ โอ้พอตอนตั้งใจทำคลิปคือไม่มาเลยเหรอพอเราไม่ตั้งใจทำมาจังเลย จะมาบุกกี้ โอ้ยพี่ปลาออกบ่อยมากเลย
นี่มันกลางวัน
มาบุกกี้ตัวดีจังเลย เรายกเลิกปลาไปหลายตัวแล้วเนี่ยไม่มาเลย
กระดูกหมดแล้วหรือเปล่า
ดูหมดแล้วเหรอใช่เหรอ มันต้องมี
ตกได้เยอะเกิน
มันอาจจะนอนตุยอยู่ในบ่อก็ได้ใครจะรู้ เราอุตส่าห์ยกเลิกปลาไปตั้งหลายทีแล้วนะไม่มาเลยเหรอ เอางี้ดีกว่าทุกคน เราลองใช้เบ็ด นี่ไหม ใช้เบ็ด training ไปเลยป่ะเพราะว่าน้ำหนักน้ำหนักกระดูกมันก็จิ๋งเดียว แต่จริงมันเป็นระดับของ
แต่มันเป็นมิติ
mythic นะ มันเป็นระดับ mythic เราใช้โนไลท์น่าจะตอบโจทย์สุด ตอนที่พี่ได้โอ้ยได้ด้วยเนี่ยดึงมาเอ้ยได้เฉย เมื่อก่อนมันดึงปลาไม่ค่อยได้นะ ตอนนี้กลายเป็นได้ เธองงไหมเธองงไหมเธอมุกิได้
ไม่รู้
เธองงเหรอ
ได้เราได้มา
ได้เธอได้ยัง
ได้แล้ว
นี่ไงถ้า
ที่แตะอีกแล้ว
เราใช้เบ็ดโนไลท์เราจะได้อย่างเงี้ยบ่อย ดูก็คงงงว่าสองคนนี้คุยอะไรกันได้ ไปตกไปเรื่อยๆเรื่อยๆเลย นะ ได้มา ปลามันตัวน้อยหนึ่ง โนไลท์ไม่เพิ่มโชคเลยเอ้ย โอ้ยได้อะไรอ่ะเนี่ยมุกกี้ได้กระดูกอ่ะดูดิเราไม่ได้ใส่องศาเรามันไม่ได้มันเนี่ย คนดูเนี่ยมุกกี้ได้กระดูกไหมเรายังไม่ได้เลย มาดวงไม่ดีเลย เดี๋ยวถ้าได้คือจบคลิปเลยนะถ้าได้ปุ๊บคือจบคลิปเลยนะหยอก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  ได้แต่ปลาเนี่ยได้ปลา sparking
เอาบัคถือไม่ได้
sparking ปลา sparking หรือชานี่ไม่รู้ โอ้ยได้ sparking ไปด้านนอกแล้วดูดิมุกกี้ได้มาขิงใหญ่เลยคนดู มามุกกี้ดวงดีจังเลย ไม่เราไม่บอกว่าเลย หรือว่าต้องใช้ออโรราหรือเปล่ามุกกี้ ที่เรา
มันจะออกสไตล์นี้เหรอ
ลองมาเสี่ยงดวงไหมเผื่อต้องใช้ออโรรา ลองไหมแต่มุกกี้ได้แบบไม่ต้องกดออโรราเลยโอเคทุกคนเราจะลองทดสอบดู เรามีออโรราอันนึงพอดีเลย นี่ก่อน เปลี่ยนเวลา เราลองใช้ออโรราสิ ว่าจะได้ ไหมได้ออกง่ายกว่าเดิมไหมลองดูนะทดสอบ เอามุกกี้เมื่อกี้ได้ดาวตกมาแล้วดาวตกได้เป็นอะไรมา
ได้ สีรุ้งอ่ะ
โอปอเหรอ
ใช่
เราอยากคนดูมี มีนี่ไหม มีหิน moonstone กับ lapis ไหมเอามาแลกกับเราได้นะเราเดี๋ยวเรามีอะไรเราก็ให้คนดูหมด เฮ้ยเราได้ trade อีกแล้ว trade คือได้เจ้าได้ บางคนก็เรียกว่าเรื่อยได้เรื่อยเรื่อยอะไรนะลอก เหมือนลอกเหรอมันคือลอกเหรอ
รอก็แค่แต่ได้เบ็ดนะ ที่ใส่เป็นเบ็ด
มามุกกี้ได้แต่ปลาเทเลมุกกี้สายเหยื่ออะไรนะ
แมลง
แมลงที่มันตกเร็วๆนะ
นี่ไงได้กระดูกแล้ว
เราก็ใส่เหมือนกันนี่นะดูเลยมุกกี้ได้กระดูกเลยทุกคนเนี่ย
ได้กระดูกแล้ว
ได้กระดูกเราไม่ได้เลยมุกกี้ได้เฉยเลย
เมื่อกี้ได้แผ่นหลังตอนนี้ได้ฟัน
เอ๊ะ โอ้ย มามุกกี้ดวงดีจังเลย มุกกี้ดูดดวงเราหรือเปล่าเนี่ย
ฮะ
เธอดูดดวงเราใช่ไหมเพื่อน
เดี๋ยวไปอยู่ฝั่งนู้นเดี๋ยวไปอยู่ฝั่งนู้น
ไปมุกกี้เราก็ได้แล้วได้เป็นปลามาเลยปลาฟันโหย
ถ้าไม่ เดี๋ยวไปอยู่ฝั่งนู้นให้ถ้าไม่ได้นี่เป็นที่ดวงนี่พีโน่แล้วนะ
ได้เหรอดวงที่ชโน่เหรอ ได้ปลาฟันโหยมา ปลาฟันโหยตัวใหญ่มาเริ่มเติมเลย แต่มุกกี้ไปแล้วเหรอ
ขึ้นไปอยู่ฝั่งนี้
กี้ทำไมเสียงมุกกี้มันงงงงเฮ้ยมุกกี้เราตกใจแล้วปลาตัวใหญ่
ข้างบน
มันได้ปลาไอ้เจ้ามดสุมดสุสลูสลูอะไรมาตัวเบ้อเลย คือออโรราไม่ได้เพิ่มโอกาสให้ได้กระดูกนะทุกคนเพิ่มโอกาสให้ได้ปลา ได้ปลาเนี่ยได้ปลาหายากทุกคนจบกันทำให้เราหากระดูกยากขึ้นไปอีกตอนนี้ นะ ก็ทุกคนก็มาหากันที่นี่แล้วกันเนาะ ว่ามุกกี้เขาก็ได้ตกให้เราดูแล้วว่ามันได้ตรงนี้จริงๆเลยนะทุกคน คือฉันยังไม่ได้เลยทุกคนฉันได้แต่เนี่ยดูดิหิน ขอให้แบบ ให้คนดูสักทีดิฮัลโหล ขอให้คนดูได้เห็นแบบได้จับได้จ้องหน่อยดิ เออฟันไปฟันไปฟันไป เออ กระดวงไม่ดีขนาดนั้นเลยเหรอนี่ ควรเหมือนเราจะดวงไม่ดีจริงๆนั่นเนี่ย เออ เออ ไปทุกคน
ใช้ดวงประจำวันหมดแล้วหรือเปล่า
ใช่สงสัยใช้ดวงประจำวันหมดแล้วไปทุกคนได้แล้วดวงประจำวันออกมาแล้วทุกคนนี่ไงกระดูกทุกคนเราได้กระดูกแล้วโอ้โหกว่าจะได้กระดูก นะ นี่ได้กระดูกสีแดงด้วยทุกคนนะ ก็โอเคหลังจากที่เราได้กระดูกแล้วนะ เราก็ไป เครื่องคราฟเลย โอเค โอเคเธอถ้าทำอย่างนี้ไม่ได้นะเธอได้กระดูกบ่อยมากเลยนะเธอขโมยดวงฉันเธอลงมาเดี๋ยวนี้เลย
แล้ว
อันนี้เลย
เดี๋ยวจมน้ำตาย
โอเคเธอได้กระดูกบ่อยกว่าฉันได้ไงฉันไม่ยอม โอเคเดี๋ยวเราจะไปลองอยู่มุมกี้ดูบ้านนะ มุมกี้ไปอยู่มุมไหนกระดูกออกดีมากเลยทุกคน สิ เราลอง
อยู่ฝั่งนู้นก็ออกนะจริงๆอ่ะ
เฮ้ย ทำไมมุกกี้ทำไงอ่ะ เฮ้ยทำไมเราได้กองง่ะมุกกี้ใช้เบ็ดออฟอะไรบอกกันมาดิ
<chuckles> เวลคูณสองครับ
ฮะโนไลท์คูณ2เหรอ บอกนะมันออกกับเวทคูณ2หรือเปล่าเกี่ยวไหม บอกว่ามันเกี่ยวเปล่า มันอาจจะมีความสามารถแฝง อาจจะมีความสามารถแฝงมาให้เรา
ว่าอาจจะดวงแฝงก็ได้นี่
อาจจะเป็นแบบแฝงหรือเปล่านะเรามีคูณ2อยู่ในเบ็ดตอนนี้ทุกคนเดี๋ยวเราลองใช้ดูนะ อะไร นะครับดวงแฝงของผมได้ออกมาคนเป็นกล่องดวงแฝง เอาออกเลยยกเลิกออกไปเลยออกใหม่
ได้อีกแล้ว
โอ้ย ไอ้บุกกี้เราได้บาร์ทำไมบุกกี้ได้เนี่ยได้นั่นน่ะได้ โอ้ยบุกกี้ทำไมโอ้โหบุกกี้ได้แล้วเรายังไม่ได้เลยบุกกี้ดวงดีเกินดูเราได้ดูเราได้ดิ
ก็ดู
ด้วยบาร์ตัวใหญ่เลยแต่เราไม่เอาเราจะเอากระดูกเราตั้งใจว่าทำคลิปเอากระดูก กระกล่อง กี้นั้นบุกกี้ใช้วิชาอะไรหรือเปล่า
วิชาจิกดวง
โอ้กี้ขโมยดวงเราไปทำไมทำแบบนี้ กี้เป็นหมอดูขโมยดวงเหรออันนี้เป็น กี้ขโมย กระดูก ตบกัน
หมอจำเป็น
อึ๊บอึ๊บ กี้ตกปลาหมึกเก่งจังเลย โอ้ยบุกกี้หมึกมาอย่างดีเลยเบ็ดนี้เหยื่อนี้เหยื่อแมลง
นี่ไง
เรายกเลิกทิ้งไปเลยเราไม่เอาเอาจากกระดูก เอาจากกระดูก ไปโอเคได้แล้ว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 นี่ได้กระดูกแล้ว
นี่เป็นอะไร
ก่อนเราได้กระดูกแล้วทุกคนมา เราก็ได้หลังจากที่มุกกี้ได้มานานเราได้บ้างแล้วทุกคนเนี่ยเมื่อกี้ได้ทั้ง อันนี้มาสีแดง แดงถือไม่ขึ้นแล้วก็ได้อันนี้มานะทุกคน เดี๋ยวเราจะเข้าถ้ำกันดีกว่าได้เวลาเข้าถ้ำแล้วโอเคตอนนี้เราก็ได้ลงมาในดานเจียนเอ้ยไม่ใช่ลงมาในตรงถ้ำที่เราเปิด ด้วยกัน4คนนะ อ้าวมุกกี้ไปไหนอ่ะ มุกกี้ไม่ต้องโดดสูงก็ได้โดดแค่ขอบราวก็ถึงแล้วตรงเนี้ย
อยู่นี่ กดไม่ทันกดตก
ต้องกลัวตกตามมาเลยเราก็อยู่แต่รอรับนะ
หาร่มไม่เจอ
ยาย ช่วยๆเดี๋ยวเราไปก่อนแล้วกัน นี่เราสามารถกระโดดตรงราวได้เลยนะ นี่หลังจากนั้นพอเรามาถึงตรงนี้แล้วเดี๋ยวก่อนอันนี้ นะเราต้องเอาอันนี้ออกให้หมด เราไปดูกันว่าเบ็ด750ใช้อะไรบ้าง อ้าวทุกคนเราขาดไอ้นี่รูน่าเทียเทสไม่อ่านว่าอะไรเทรดเทรดนะ เราขาดรูน่าเราลืมไปเลยว่าเราไม่มีนี่หว่าทุกคนตอนเนี้ยคือของอะ คือมีครบแล้วนะทุกคนใช้อย่างกระโฉงเองแล้วเอามาซะเยอะเลยนะขาดแค่รูน่านะทุกคนนะ ก็ความสามารถเบ็ดถามว่าดีไหมมันบอกว่า after 5 perfect นะ คือต้องติดแบบเบ็ดไม่หลุดออกจากหลอดเขาเลยแล้วมันจะ trigger special mode อะไรเนี่ย Meg jump หรอ jump out of the deep หรอ with อะไร high and tier fish หรอ เฮ้ย แล้วก็ไซส์มันจะไซส์อยู่ที่15ถึง20เลยนะ เฮ้ย คืออะไรไม่รู้ทุกคนนะ เดี๋ยวไว้มีเบ็ดจะมารีวิวให้ดูแล้วกันเนาะ ขอไปหาไอ้เจ้า เทรดก่อนนะทุกคน เฮ้ย แต่ตอนนี้ โอ้โห buff อันนี้ทำงานพอดีเลยสวย buff สวย buff สวย buff มันทำงาน โอเคนะทุกคน แต่วันนี้ขอตัวลาเพื่อนทุกคนไปก่อนนะสำหรับการคลิปไอ้เจ้านี้นะมันเพิ่งอัปเดตมาใหม่นะทำให้หาได้ง่ายขึ้นทำให้หาได้ง่ายขึ้น แล้วก็ได้กระดูกด้วยนะ ที่น้ำตกนะ โอเคบ๊ายบายจุ๊บๆ